ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง สิบ สายพันธุ์กระต่ายยอดนิยม ใครเห็นก็อยากเลี้ยงนะครับ หนึ่ง Holland Lop Holland Lop เป็นสายพันธุ์ที่คนไทยนิยมเลี้ยงกันมากที่สุด มีขนาดตัวเล็ก น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ถึง สิบสี่ กิโลกรัม ลักษณะเด่นคือหูน้องจะตกมาแนบแก้มทั้งสองข้าง มีสีขนมากถึงสามสิบสี นิสัยน่ารัก ขี้เล่นเป็นมิตรขี้อ้อน หากใครกำลังมองหากระต่ายที่น่ารักและเป็นเพื่อนที่ดี กระต่ายสายพันธุ์ Holland Lop ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว สอง เนเธอร์แลนด์ด็อก กระต่ายสายพันธุ์นี้เนเธอร์แลนด์ด็อกเป็นหนึ่งในกระต่ายพันธุ์ที่มีขนาดเล็กที่สุด มีน้ำหนักตัวเพียงหนึ่งกิโลกรัมเท่านั้น น้องมีหน้าตาที่น่ารักบองเบล หัวและตัวกลมป้อม หูสั้นตั้งตรงมีขนลายสี ดูตัวเล็กนะทะนุถนอมแบบนี้จริงๆ น้องมีความ active สูงมาก ชอบวิ่งเล่นออกกำลังกาย ชอบสำรวจค่อนข้างซน และอาจต้องใช้เวลานานในการตีสนิท แนะนำว่าใครที่อยากเลี้ยงน้องควรเลี้ยงแบบปล่อยจะดีกว่า สาม ดัตช์ กระต่ายหน้าตาน่ารักสายพันธุ์นี้มาจากประเทศอังกฤษ มีลักษณะเด่นคือมีขนสีขาวดำ หูตั้ง ลำตัวเล็ก มีน้ำหนักเฉลี่ย สิบแปด หนึ่งจุดแปด ถึง สามจุดสาม กิโลกรัม สำหรับลักษณะนิสัยของกระต่ายสายพันธุ์อังกฤษตัวนี้จะมีนิสัยค่อนข้างเงียบ ไม่ดื้อซน ไม่ก้าวร้าวดุร้าย นอกจากนี้กระต่ายสายพันธุ์ดัตช์ยังเป็นกระต่ายที่ค่อนข้างเป็นมิตรขี้อ้อนและชอบให้ใครต่อใครลูบหัวอีกด้วย สี่ เจอร์ซีวูลี เจอร์ซีวูลีเป็นอีกหนึ่งในสายพันธุ์กระต่ายที่ได้รับความนิยมอย่างมาก น้องมีขนาดตัวที่เล็ก น้ำหนักตัวเฉลี่ยเพียง หนึ่งจุดแปด ถึง สามจุดสาม กิโลกรัมเท่านั้น โดดเด่นด้วยขนที่หนานุ่มคล้ายขนแกะ มีหัวที่กลมโตและลำตัวที่ค่อนข้างกลม มีหลายสี เช่น ขาว ดำ เทา น้ำตาล และมีผสม น้องมีนิสัยที่เรียบร้อยมาก อ่อนโยนเชื่อง และเป็นมิตร และไม่ต้องการพื้นที่ในการวิ่งเล่นมาก เหมาะกับการเลี้ยงในคอนโดหรือหอพัก ห้า ไลออนเฮด เจ้ากระต่ายที่มีแผงคอคล้ายสิงโตนี้มีชื่อสายพันธุ์ว่าไลออนเฮด เป็นสายพันธุ์กระต่ายที่มีขนาดตัวเล็ก น้ำหนักเมื่อโตเต็มที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม มีขนหลากหลายสีทั้งสีพื้น สีลาย และสีผสม อีกทั้งขนน้องยังนุ่มฟู คนเลี้ยงอาจต้องขยันแปรงขนให้น้องบ่อยๆ ส่วนนิสัยนั้น น้องจะค่อนข้างเป็นมิตรเข้ากับเด็กๆได้ดี ชอบใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่น แถมบางครั้งก็ชอบเดินมาอ้อนเจ้าของด้วย หก มินิเล็ก กระต่ายมินิเล็กเป็นสายพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดจากประเทศฝรั่งเศส ถูกพัฒนามาจากสายพันธุ์เล็ก มีจุดเด่นที่ขนสั้นละเอียด เวลาสัมผัสจะรู้สึกคล้ายกับผ้ากำมะหยี่ นอกจากนี้ยังมีลักษณะคอสั้นหูหนาดูรวมแล้วเหมือนตุ๊กตาไงอย่างนั้น ส่วนนิสัยน้องน่ารักมาก ไม่กลัวคนและเข้ากับคนได้ง่ายมาก แถมเลี้ยงง่ายอีกต่างหาก แบบนี้ใครจะอดใจไม่เลี้ยงน้องไหว เจ็ด ฮาเลควีน ฮาเลควีนเป็นกระต่ายอังกฤษหนึ่งสายพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดจากประเทศฝรั่งเศส ลักษณะเด่นของน้องอยู่ที่ขนและลวดลายสีสันบนตัว หูทั้งสองข้างหันออกจากกันสีของส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหู ใบหน้าและเท้ามักจะแตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่แล้วจะประกอบไปด้วยสีดำและสีส้ม ส่วนนิสัยน้องเป็นเด็กขี้เล่นชอบเข้าสังคมและฉลาด แปด เฟมิชไจแอนท์ เจ้ากระต่ายยักษ์ที่มีน้ำหนักตัวสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด กิโลกรัม และยังเป็นสายพันธุ์กระต่ายที่มีอายุยืนอีกด้วยเฉลี่ย ห้าถึงเจ็ด ปีกันเลย ขนของน้องมีความหนาและนุ่มเป็นพิเศษมีหลากหลายสีเช่นสีน้ำตาลแดง สีขาว สีเทา หรือสีดำ อุปนิสัยโดยทั่วไปเป็นเด็กๆที่น่ารัก เป็นมิตรกับทุกคนเชื่องและใจดี เหมาะมากที่จะเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงภายในครอบครัว เก้า ฟลอริดาไวท์ เชื่อว่าใครได้เห็นก็ตกหลุมรักได้ไม่ยากกับกระต่ายสายพันธุ์ฟลอริดาไวท์ น้องมีจุดเด่นอยู่ที่ลำตัวทั้งหมดเป็นสีขาวและมีดวงตาเป็นสีชมพู อีกทั้งเป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดตัวไม่เล็กหรือใหญ่มาก ทำให้เลี้ยงง่ายและประหยัดพื้นที่ในการเลี้ยง นิสัยค่อนข้างเชื่องหากได้รับการฝึกให้คุ้นเคยกับคนตั้งแต่เด็กเข้ากับคนง่ายชอบเล่นและฉลาด สิบ ซาตินแองโกลา สำหรับกระต่ายสายพันธุ์ซาตินแองโกลามีที่กำเนิดมาจากสหรัฐอเมริการัฐแคลิฟอร์เนียด้วยลักษณะเด่นคือขนที่ยาวและเงางามคล้ายซาติน ทำให้ดูน่าทะนุถนอม นอกจากนี้น้องยังเป็นกระต่ายที่หูไม่สั้นและไม่ยาวมาก แถมหูน้องยังตั้งขึ้นอีกต่างหาก ซึ่งกระต่ายสายพันธุ์นี้จะมีอยู่ไม่กี่สี โดยสีที่พบเจอบ่อยๆก็คือสีขาว ส่วนอันนี้ส่วนอุปนิสัยน้องนั้นจะเป็นกระต่ายที่รักสันโดษชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบความวุ่นวาย ทั้งหมดนี้ก็เป็นสายพันธุ์กระต่ายที่นิยมเลี้ยงกัน ใครชอบสายพันธุ์ไหนก็ศึกษานิสัยเรือนเลี้ยงดู และความต้องการของกระต่ายแต่ละสายพันธุ์อย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าจะสามารถดูแลน้องได้อย่างเหมาะสม ก็ขอจบคลิปสิบสายพันธุ์กระต่ายยอดนิยม ใครเห็นก็อยากเลี้ยงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะขอบคุณครับ